สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ N X Pokedex นะครับ วันนี้เรากลับมา Unbox Pokemon Card ชุดใหม่ล่าสุดแสงนำทางแห่ง Stellar นะครับผมชุดนี้เป็นการรวมชุดนะครับระหว่าง Night Wanderer กับ Stellar Cloud เข้าด้วยกันนะครับผมซึ่งทำให้มีการ์ดที่น่าเล่นน่าสะสมเนี่ยเยอะมากๆนะครับผมมาในรูปแบบบล็อกแบบนี้เลยบล็อกเหมือนเดิมนะครับผมรวมมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้เราจะมา uncarton กันเลย carton เปลี่ยนเป็นรูปแบบใหม่แล้วนะนี่สิบสองบล็อกนะครับผมเบิ่มๆอย่างนี้เลยเราจะแกะกันมาให้ทุกท่านได้ดูนะครับว่าจะเป็นไงบ้างยังเป็น completely random เหมือนเดิมไหมและมีอะไรที่น่าค้นหากันบ้างกับบล็อกแสงนำทางแห่ง Stellar ครับโอเคครับเรามาเริ่มกันที่บล็อกแรกก่อนเลยนะครับวันนี้เราจะเปิดบล็อกทั้งหมดสิบสองบล็อกนะครับตามหาอะไรบ้างตามจะเอาจริงๆนะอยากได้ทุกอย่างเลยอะแล้วก็มีคนบอกว่าถ้ามีเงินบ้านกับรถจะซื้ออะไรก่อนบอกนกโจสาม คิจิคิกิสึนั่นเองนะครับผมอยากได้มีเปิดสิบสองบล็อกอยากได้สักสามสิบตัวนะครับเราจะมาดูกันว่าวันนี้นกเราจะได้กี่ตัวนะครับโอเคนี่อันนี้จะเป็นซองชุดนี้นะครับโอ้จริงๆก็สวยนะรวมยำมาให้นะครับมาสามสิบซองเท่าเดิมนะครับผม หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนั่นเองนะครับผมซองละสี่สิบเก้าบาทนั่นเองนะครับต้นๆจะเป็น common เหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็นี่ได้ uncom มาแล้วก็ uncom นั่นเองนะครับ ไม่มีอะไรเลยนะต่อกันนะครับเปิดให้ดู slow slow สักสองซอง นี่มาแล้วชาเลมชาเลมใช่ extra turn ปะ ไม่ใช่นะครับนี่ตัวแรกของเรานะครับผม อี เอ็กซ์ ก็เดี๋ยวน่าจะเป็น rate เดิมนะครับผมบล็อกหนึ่งก็จะออกสี่ สี่ถึงห้า อี เอ็กซ์ นะครับผมแล้วก็จะมีสาม เอ อาร์ นะครับแล้วก็หนึ่ง เอส อาร์ ขึ้นไปนั่นเองอู้เปอย่างเงี้ยครับนี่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 ใบเด็ดของเราโลตอมนะครับผมตัวนี้ต้องใช้เลยเอาไว้ search นกนะครับผมโฮโฮตัวที่เป็นอ่าเอาไว้ search ของนั่นเองนะครับนี่แหละโอ้โห นี่แหละของดี เอ อาร์ ของเรานะครับผมนกนั่นเองนะครับไปเร็วๆแล้วนะครับ โบะเข้าให้ อืมประมาณนี้เฮ้ยมาว่ะเอสเปคว่ะ ใช่ป่าวะไม่ใช่ลาปาสว้าวก็จะเห็นสังเกตได้ว่ามันเป็นเทเลสตันตัวใหม่นะครับผมซึ่งจะเป็นแบบชุดหลายสีแล้วนะครับผมชุดนี้เป็นต้นไปจะเป็นแบบเล่นไล่หลายสีแล้ว โดนัท ก็จะมีชุดนี้ไฮไลท์ก็จะมีพวกโมโมวาโร่ด้วยนะครับผมแก๊งโมโมทาโร่นั่นเอง rare น้อยมากเลยทุกคน rare ไปไหนหมด ชวิง เอสเปคจริงๆแล้วทุกคน เป็นอยากได้ต้นไม้อะ เอ่อโปเกไวทอลนะครับมาแล้วทุกคน เอส อาร์ ใบแรกของบล็อกแรกนะครับเป็น เอส อาร์ อี เอ็กซ์ สีชาเลมแน่เลยวะ โอ้ โอโรจินะครับเป็นมังกรพืชนั่นเองที่เหลือก็มาดูกันหมาตัวนี้เลือดเยอะอ๋อนี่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 ของดีแต่ไอ้พวกเนี้ยแก๊งแก๊งโมโมวาโลเนี่ยครับเอาไว้เล่นกับตัวหลักนะครับตอนนี้เนี่ย rate ออกมาเกือบครบแล้วเนี่ยถ้าเป็นตามปกติแล้วเนี่ยจะขาด เอ อาร์ แค่สองใบนะครับผมเราเหลืออีกประมาณสิบกว่าซองเดี๋ยวเรามาดูกันว่าได้อะไรบ้างนี่โยนัว เฮ้ยของดีของดีอืมนี่เห็นไหมของใช้เอ้ยจริงๆบล็อกหนึ่งได้ของใช้ประมาณนึงเลยเนี่ย โอ้ยสวยจังเลยทุกคนโซรัวเฮ้ยเดี๋ยวมีโซโลอาร์ อี เอ็กซ์ นะ ability เดิมเลยใช่ไหม trade จั่วสองทิ้งหนึ่งจั่วสองนะครับผม นี่ครบแล้วนะครับผมโอเคตอนที่บล็อกสองลุยชุดนี้มันสวยทุกคนคือการ์ดมันสวยเว้ยเสร็จแล้วเราก็จะดูยากหน่อยว่าเป็นตัวอะไร เอส อาร์ ว่ะ ไม่เร็วจังอะ โอเครู้กัน มาแล้ว นกสิวะนกกูอยู่ไหน
นกกูอยู่ไหน
โอ้ยมาแล้วนี่นะครับโยรุโนสุคุนั่นเองตัวนี้ที่ทุกคนตามหานะครับผมใช้ได้หลาย deck มากๆแล้วก็เก่งมากๆจริงๆนะครับ โอ้ มาแล้วทุกคนเทเลสตันโอ้ย โอ้โห ขาดเอสเปกอะโอ้โห อ่าโยมาวารุนะครับ เอ อาร์ ก็อ่าสวยหิวใจขึ้นมานิดนึงนะครับผมบล็อกละพันสี่ได้มาแล้วหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะครับเอสเปกใบสุดท้ายทุกคนต้นไม้เท่านั้นบอกเลย stadium ต้นไม้อักวิเศษโอ้ ต้องกดกิ้ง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  ใส่กระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งโอเคและนี่คือผลประกอบการบล็อกที่สองของเราและตอนที่บล็อกที่สาม เอส อาร์ อีกแล้วโปเกมอนหรอวะเทรนเนอร์
ใจ ตัวเอง
มาแล้วขอเต่าเทเลสตันเต่าเต่าเต่ามาแล้ว และคิงดรา เอสเปกมาแล้วจ้าและนี่คือ stadium โอ้โห ขออะไรได้แบบนั้น แมงมุมเหรอ โอ้โห โบโรโรมและ เอ อาร์ ใบท้ายของเรานี่ตัวนี้ของดีนะครับโอ้ยไหนนกอะ ไปกันต่อบล็อกที่สี่ โอ้ยเทเลสตันเต่าเต่าเท่านั้นเต่าอ้าเอสเบิร์นตัวใหม่ยังไม่เคยได้ เอส อาร์ ทุกคนโปเกมอนนกแล้วล่ะคิจิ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 คิคิขอคิคิคิจิสึเย้ ปิ๊ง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  เอออย่างเงี้ยด้วย เออเอามา ผลึกระยิบระยับ อือหือเต่า ลาป้าเป็นเต่าปะ ธงทองอ่ะไม่มีเลยเหรอโอ้ อ้า นก <laughs> ไปกันต่อบล็อกที่ห้า อืม นกโมโมวาโรตัวแรกนะครับ เอสเปค เอ้ย Neutral Center ต่อสู้ชาเลม โอ้ย เอ อาร์ ชุดนี้สวยจังเลยเคซิเลียนะครับ เอส อาร์ โปเกมอนอีกแล้ว ดูข้างล่างเราไม่รู้เลยทุกคนยกเว้นจำรหัสได้อะโอ้ อืมเคเลสตัน เอสเปอร์และนี่คือบล็อกที่ห้าของเราบล็อกที่หก ปืน ลิงอีกแล้วลิงมาทุกบล็อกเลย เอส อาร์ สีชมพูธาตุมืด นกอีกตัวคิจิคิจิอามาชิมาชิระเทเลสตัน โอ้โห เอส เอ อาร์ นกธาตุมืดฟิงอ่าโอเคโอเค อืม โอ้ และนี่คือบล็อกที่หกตอนที่บล็อกที่เจ็ด
โบโรโรมมาทุกบล็อก โอ้ยปาเชลยังไม่เคยเห็นเลย โอ้โยนัว
เอสเปคเป็นเป็นชุม อุ้ยสวยจังเลยใบนี้
มาแล้ว
เอส เอ อาร์ เตรียมกรีดก่อนและเขาคือ ทาโร่ น่ารักมากเอาว่ะมาว่ะและนี่คือบล็อกที่แปด เต่าเลยขอกำลังใจโอ้เต่าไปเลยแค่ อาร์ อาร์ ก็ดีใจแล้ว เอสเปคมาเหอะไม่ไม่มีอะไรลุ้นแล้วอะนอกจากนกอะ ระเบิด อืมถือว่าได้เยอะนะ เอ อาร์ เนี่ย เอส อาร์ สีน้ำเต่า เออไหนนก และนี่คือผลประกอบการบล็อกที่แปดตอนที่บล็อกที่เก้าครับใกล้หมดแล้ว เอส เอ อาร์ ตัวเดิมเหรอสองร้อยสิบ ลิงอ้าวโอเคแต่สวยสวยสวย เอ้ยโมโมวาโร่เตาเตาเตาแมงมุม เอสเปคเป็นจิ้งปืนอีกแล้วครับและนี่คือบล็อกที่เก้าของเราและนี่คือบล็อกที่สิบแล้ว หมา ปังคุงและนี่คือ เอส อาร์ Trainer ชิง สองเลย โอ้โหสุดยอด combination หายใต้กับตีลัสบอม เต่า และนี่คือบล็อกที่สิบ เทรนเนอร์ มึงหลอกคุณเล่นมันเนี่ย และนี่คือบล็อกสุดท้ายของเรา เตา นกมาแล้ว <laughs> อ่าสมายุรุ เย้ เอส อาร์ นก <laughs> หนึ่งสองสามโพและนี่คือบล็อกสุดท้ายของเรา โอเคครับ และนี่ก็คือ เอส อาร์ ของเรานะครับผมซึ่ง <laughs> มีความย่อยยับนะครับ ให้ดูกันว่ามีนกสองตัวมาพอช่วยนะครับผมแล้วก็ เอส อาร์ สามแบบไปเลยทีเดียวนะครับผมตรงนี้ตรงนี้โอเค แต่ว่าอันนี้ก็ต้องขายใบละพัน <laughs> ถึงจะรอด ยังไม่รอดเลยใบละพันยังไม่รอดเลย โอเคครับแล้วต่อไปมาดู S Spec กัน และมาต่อที่ S Spec นะครับผมซึ่งก็ออกเฉลี่ยแบบละสองใบบวกลบนั่นเองนะครับผมก็แล้วแต่ดวงทุกคนแล้วกันนะครับว่าได้อะไรกันบ้าง ซึ่งจริงๆแล้วใบใช้เนี่ยพอใช้ได้หลายใบ แล้วก็มีต้นไม้ที่เป็นไฮไลท์ของชุดนี้นั่นเองครับ นี่ก็คือการ unbox แสงนำทางแห่งสเตลล่านั่นเองนะครับผมรบกวนกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมใครที่ยังไม่ subscribe เนี่ยกดกันด้วยนะครับผมแล้วจะมีของแจกอีกเร็วๆนี้ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ